หนุ่มกรรชัยทินอยู่ๆถูกโยงปม 5 ล้าน ต้องบอกเลยว่าเป็นอีกหนึ่งเรื่องราวที่น่าจับตาอีกเรื่องหนึ่ง เพราะหลังจากมีหนังสือพิมพ์ชื่อดัง ได้มีการรายงานว่าดาราพิธีกรคนหนึ่งกับรายการที่เอาคนมาถกเถียงกัน ซึ่งกำลังจะถูกดำเนินคดีเนื่องจากไปหลอกคนเพื่อรับเงิน 5 ล้านเข้าตัว จนทำให้ชาวเน็ตโยงกันไปว่าเป็นใคร ล่าสุดวันที่ 14 ตุลาคม 65 ออกมาช่วยชี้แจงแทนหนุ่มกรรชัย กรณีมีประเด็นพาดพิงถึงดาราพิธีกร ที่เอาคนมานั่งเถียงกันกำลังจะโดนฟ้อง เห็นไปเอาตังคนอื่นมาร่วมกว่า 5 ล้าน โดยยืนยันว่า อุ๊ย ไปสืบมาแล้วดาราพิธีกรที่ว่าเนี่ย ไม่ใช่พ่อหนุ่มค่ะ สบายใจแยกย้าย ส่วนทางด้านทินโชคกมลกิจผู้ดำเนินรายการถกไม่เถียง ก็ได้ภรรยาอย่างชลลี่ ผู้ประกาศข่าวสาวออกมาชี้แจงปมดังกล่าว ผ่านอินสตาแกรมส่วนตัว ชี้แจงแทนสามีเช่นกันว่า ไม่ใช่รายการถกไม่เถียงและไม่ใช่ทินสามีแน่นอน หลาย ๆ ท่านที่รู้จักเรารู้จักครอบครัว และที่บ้านของเราจะทราบดีว่า พวกเรามีพอเพียง ไม่จำเป็นต้องขอหรือต้องไปทำให้เข้าใจผิดเพื่อใครค่ะ ขอบคุณหลาย ๆ ท่านที่ช่วยปกป้องชื่อเสียงของเราด้วยนะคะ ส่วนทางด้านชื่อเสียงและผลงานของหนุ่มกรรชัยกำเนิดพลอย หลายคนคงทราบกันดี เพราะเห็นหน้าค่าตากันอยู่บ่อยครั้ง จากการเป็นนักแสดงพิธีกร รวมถึงหน้าที่ล่าสุดอย่างผู้ประกาศทางช่องน้อยสีนั่นเอง นอกจากนี้ทางด้านทินโชคกมลกิจ ผู้ดำเนินรายการถกไม่เถียง เป็นพิธีกรและผู้ประกาศข่าว และในปัจจุบันเขามีผลงานรายการข่าวเย็นประเด็นร้อน และถกไม่เถียง ออกอากาศทางช่องมากสี ทินโชคกมลกิจเป็นพิธีกรที่สามารถพูดอ่านเขียน ได้อย่างคล่องแคล่วถึง 3 ภาษาคือ ไทย จีน อังกฤษ และทางด้านชีวิตส่วนตัวของทินโชคกมลกิจคบหาดูใจกับชลลี่วัจนานนท์เป็นระยะเวลาประมาณ 2 ปี ซึ่งต่อมาทินได้เข้าวิวาห์มงคลสมรสกับชลลี่วัจนานนท์เมื่อวันที่ 22 มีนาคม พศ 2560 ปัจจุบันทั้งคู่มีทายาทด้วยกัน1คนคือน้องเบรฟ เกิดเมื่อวันที่ 16 กันยายน พศ 2565